สวัสดีครับผมนาย Techhangout ข้างหลังผมคือ BMW X6 นะครับ รถ SUV สำหรับวัยรุ่นทรงเท่แบบคูเป้ เมื่อผมได้ขับคันนี้ทุกคนต่างถามกันเลยว่า เอ้า BMW ทำ X6 แล้วเหรอ หรือว่าทำ X6 ด้วยเหรอ ถ้าคนไม่รู้เรื่องรถ เพราะว่าคันนี้เราจะไม่ค่อยเห็นบนท้องถนนสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเป็นรถขนาดใหญ่ทรงคูเป้ แล้วก็ในเรื่องของการขับขี่เนี่ยจะเฉพาะกลุ่มมากๆ เน้นความเป็นวัยรุ่น แต่ด้วยราคาด้วยขนาดตัวรถค่อนข้างใหญ่พอสมควร X6 จะมาแทรกระหว่าง X5 กับ X7 ขนาดรถมันเนี่ยมันจะไม่ได้ใหญ่กว่า X5 มากนัก แต่จะเป็น X5 ในรูปทรงคูเป้ตระกูลเลขคู่ของทาง BMW เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของความวัยรุ่น เน้นเรื่องของความสปอร์ตมากกว่าเลขคี่ X5 X7 เน้นความหรูหราความนุ่มนิ่ม แต่ X6 เน้นความวัยรุ่น ความสปอร์ต ซึ่งบอกเลยว่าแตกต่างกันแบบชัดเจนมากๆครับ และเมื่อมาดูขนาดตัวรถของมันนะครับ คันนี้ยาว 4.9 เมตร เกือบ 5 เมตร และความกว้างของตัวรถเนี่ย 2 เมตรเลยนะ ส่วนความสูง 1.6 นะครับ ก็ไม่ได้สูงมากนัก เพราะว่าเป็นทรงแบบท้ายลาด แต่ก็มีช่วงล่างถุงลมปรับสูงต่ำได้ 3-4 ระดับในการใช้งานจริงนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถขนาดใหญ่มากๆนะ แต่รูปทรงก็ยังคงความปราดเปรียวอะไรเข้ามาให้เยอะอยู่ และคันนี้ยังคงเป็นหน้าแบบเก่าอยู่นะครับ เพราะว่าเมืองนอกเนี่ยเปิดตัวแบบ LCI หรือว่า Minor Change กันไปแล้ว แต่ในไทยตอนนี้ยังไม่มาก็จะเป็นหน้านี้แบบล่าสุดกันก่อนนะครับ กระจังหน้าสีเงินด้านขนาดใหญ่ ช่องตรงนี้เปิดปิดได้เวลาสตาร์ทรถหรือว่าดับเครื่อง แต่ที่สำคัญคันนี้มี Iconic Glow นะครับ ก็คือมีไฟส่องสว่างล้ำๆเท่ๆอยู่ในกระจังหน้า จะไม่ใช่แบบ i7 ที่เป็นกรอบล้อมรอบนะ แต่เป็นไฟอยู่ในเส้นๆตรงนี้นะครับ สวยงามมากในเวลากลางคืน และมีโลโก้ BMW ที่ครบรอบของทาง M ของเขา และก็กล้องหน้ากล้องรอบคันเซ็นเซอร์เรดาร์คันนี้คือใส่มาให้ครบมากๆ พร้อมกับชุดแต่งแบบ M Sport ด้วย ส่วนเรื่องของสีเนี่ยตัว X6 จะมี 3 สีนะครับ คือสีดำสีขาว แล้วก็สีเขียว Manhattan Green นะครับ ก็ถือว่าเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นะ ดูสวยเหมือนกันนะ เวลาเจอแสงแดดก็จะออกเขียวๆ แต่พอไม่มีแดดเนี่ยก็จะออกเทาๆ มืดๆ นิดนึง ผมว่าเป็นสีที่ตัดกับสีดำกับสีเงินได้ค่อนข้างสวย และในเรื่องของกันชนนะครับ M Sport ตกแต่งสีดำไม่มีไฟตัดหมอก มีเซ็นเซอร์ มีช่องรีดอากาศตรงนี้ของจริง แต่อันเนี้ย ทึบทั้งหมด เพราะว่าเขาไปเน้นเรื่องของการไล่อากาศดูดอากาศตรงนี้ช่องนี้เป็นช่องจริง เข้าไปยังตรงเบรกระบายความร้อนของเบรกเวลาใช้งานความเร็วสูง อันนี้ช่องจริงแล้วก็มองออกไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันไปตรงเบรกจริงๆนะครับ ซึ่งพวก Aerodynamic ช่องพวกนี้ทาง BMW เขาคิดมาแล้วว่าจุดไหนควรทึบจุดไหนควรเปิด หรือว่าเปิดปิดเองได้แบบนี้ถือว่า Aerodynamic ทำได้ดี รวมถึงมีตัวรีดอากาศใต้ล้อตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานที่ต่ำกว่าเดิมนะครับ ก็คันนี้อยู่ประมาณ 0.34 นะ ก็เทียบกับรถ SUV ขนาดใหญ่แบบนี้ที่เป็นแบบเครื่องยนต์เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่ 34 โอเคนะ และในเรื่องของไฟหน้านะครับ ทาง X6 รุ่นนี้ก่อนที่ LCI ยังคงได้ laser light แต่รุ่น LCI รุ่นใหม่ๆ ไม่ได้แล้ว เป็นจุดที่ทำได้ดีกว่า LCI ครับ ความเข้มแสง การหลบหลีกตามรถคันข้างหน้า หรือว่าการเลี้ยวตามล้อพวกนี้ทำได้ดีกว่า แล้วก็ความเข้มแสงความสว่างผมชอบแบบ laser light มากกว่า ส่วน Daytime Running Light ไฟเลี้ยวต่างๆ ก็ครบเช่นเดิมครับ ถือว่าจุดนี้ผมชอบนะ laser light ทำได้ดีมาก และทางด้านล้อนะครับ ให้มาขนาด 22 นิ้วใหญ่มากนะ เล่นสี two-tone แล้วก็ลายเนี่ยผมว่าลายมันสวยมาก มีสัญลักษณ์ M แล้วก็โลโก้ครบรอบของทาง BMW ด้วย แล้วก็ช่วงล่างคันนี้ได้ถุงลมนะครับ อันนี้คือระดับต่ำที่สุด แต่ตอนขับเนี่ยจะปรับระดับต่ำสุดไม่ได้นะ จะยกขึ้น 1 ระดับครับ ต่ำสุดเนี่ยไว้เพื่อการเข้าออกที่สะดวกขึ้นเท่านั้น แต่ช่วงล่างเนี่ยเซ็ตมาสปอร์ตมากๆ แล้วก็ปรับได้สูง ลุยได้พอประมาณครับ นี่ขับมาเขื่อนป่าสักก็ลุยเนินลุยต่างๆ ก็ปรับสูงสุดก็ยังผ่านได้สบายๆ และแน่นอนครับว่าช่องรีดอากาศตรงนี้เป็นการตกแต่งเป็นหลักนะครับผม เพราะว่าตรงนี้เป็นช่องทึบนะ ไม่สามารถเอานิ้วทะลุออกไปได้ มีสัญลักษณ์ M มาให้กระจกมองข้าง blind spot กล้องรอบคัน ครบมากๆ และการตกแต่งตรงนี้เป็นสีดำทั้งหมด แต่น่าเสียดายว่าตัวนี้เป็นสไตล์คูเป้แต่กระจกเนี่ยไม่ใช่ frameless นะครับ ก็เป็นกระจกแบบปกติเลย แต่ที่สำคัญคือไม่มี rack หลังคา แต่มีหลังคากระจกขนาดใหญ่ ซึ่งมี sky lounge นะครับผมบอกเลยว่าตอนกลางคืนเนี่ยมีแสงสีสวยงามมากๆ แต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือการออกแบบข้างล่างเนี่ย ตรงเนี้ยถ้าใครสายลุยจะเข้าใจเลยว่า SUV ถ้าเจอฝนเจอโคลนเนี่ยการขึ้นลงถ้ามีแบบเนี้ย จะเลอะขาได้ง่ายมากครับ สมมติผมขึ้นลงแบบนี้นะ ตอนก้าวลงมาเนี่ย ตรงเนี้ย โดนขากางเกงแน่นอนครับ ใครๆก็ต้องโดนรุ่นนี้ออกแบบมา ไม่ได้คำนึงถึงสายลุยเท่าไหร่นะครับผมเนี่ย เพราะว่ามันทั้งยื่นออกมาแล้วก็เลอะได้ง่ายมาก ผมลองมาแล้วเลอะทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะขาสั้นขายาว เป็นข้อสังเกตหลักๆ แล้วกันว่าการขึ้นลงเนี่ยอาจจะเยอะนิดนึง ส่วนฐานล้อคันนี้ยาวถึง 2.9 เมตรนะครับผม แล้วก็ตัวรถเนี่ยเป็นสไตล์คูเป้หลังคาลาด แล้วก็การตกแต่งนะครับชุดแบบ M Sport นะนี่ช่องเท่ๆอย่างนี้แต่เป็นช่องทึบนะเน้นการตกแต่งเป็นหลัก ส่วนไฟท้ายนะครับตระกูลเลขคู่เนี่ย เส้นสายไฟท้ายจะแนวสปอร์ตมากๆนะครับผมเรียวยาวเป็น Full LED นะแล้วก็เส้นสายตรงนี้ นี่สวยมากผมว่า ตัวคูเป้ที่เป็น SUV เนี่ยคันนี้ถือว่าทำได้ลงตัวพอสมควรครับ แอบชอบมากกว่า X4 ด้วยนะ นี่ท้ายลาดขนาดใหญ่มาก สปอยเลอร์หลังเรียบๆนะครับผมไฟเบรกตรงที่3มีมาให้ แต่ไม่มีใบปัดน้ำฝนหลังนะครับ เพราะว่าทรงแบบนี้ ลมมันจะตีขึ้นมาแค่ตรงนี้แหละ มันจะไม่ขึ้นไปถึงสุดแบบนี้นะครับ คล้ายกับพวกรถซีดาน มี ducktail มาให้ในตัว มีการเล่นเว้าตรงนี้ โลโก้ BMW ตรงกลางนะครับ แต่กล้องเนี่ยซ่อนอยู่ในด้านล่างตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้แบบพวก iX นะ ก็ถือว่าเป็นดีไซน์แบบตัวก่อน LCI ก็มีความทันสมัยอยู่นะ ผมว่าเส้นสายภาพรวมตรงนี้ อาจจะดูเส้นสายเยอะนิดนึง แต่ถ้ามองว่าเป็นรถ SUV Coupe ผมว่ามันมีความสปอร์ตระดับหนึ่งครับ การออกแบบให้มันมีความเว้าเยอะแบบนี้ทำให้ตัวรถท้ายไม่ดูอ้วนเกินไป เส้นสายตรงนี้ช่วยได้เยอะครับทำให้รถไม่ดูตันนะครับ ตรงนี้ ผมว่าถ้าการออกแบบของค่ายนี้นะ ตรงนี้ทำได้ดีทำให้รถไม่ดูตันมากเกินไป แต่ในเรื่องของการชนตรงนี้สีเทาเข้มเซ็นเซอร์รอบคันครบ ท่อเสีย ปลายท่อเนี่ย เป็นปลายสี่เหลี่ยมแต่ท่อจริงๆอยู่ข้างในเป็นท่อกลมนะครับผมมีวาล์วเปิดปิดแต่ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเปิดไว้ตลอดไหมเพราะว่าได้เสียงแบบ M Sport ตลอดเลยไม่ว่าจะเป็น Comfort หรือว่า Sport นะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะ Diffuser เป็นการตกแต่งเป็นหลักแล้วก็ฝาท้ายมี Kick Sensor และก็เป็นเปิดไฟฟ้าเช่นเดียวกัน และในเรื่องของฝาท้ายนะครับนี่เปิดทั้งชิ้นแบบนี้เลยแต่ข้อระวังของพวก รถสไตล์คูเป้เนี่ยมันจะเปิดสูงมากสามารถตั้งระยะได้นะครับแล้วก็มีกด ปุ๊บ กดปุ่มนี้จะเป็นการทำให้ท้ายรถต่ำที่สุดในการขึ้นลงหรือว่ายกของพวกนี้จะต่ำที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่พวกช่วงล่างถุงลมเขาจะใส่มาให้แล้วก็ในเรื่องของสัมภาระ 580 ลิตรพับเบาะเป็น 1,300 แล้วก็มีม่านบังสัมภาระมาให้ซึ่งเป็นแบบแข็งนะครับผมมีสัญลักษณ์ X6 มาให้ซึ่งถ้าใครแฟน BM เนี่ยน่าจะรู้ว่าคำว่า X6 หรือว่า X ต่างๆเนี่ยซ่อนไว้ตามรถเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นเสา B ตรงนี้หรือว่าจะเป็นที่ใส่ของตรงนี้ก็มีคำว่า X มาให้ แต่น่าเสียดายว่าการพับเบาะเนี่ยไม่มีสวิตช์การพับเบาะอะไรมาให้เลยนะ แต่มีล้ออะไหล่มาให้อยู่นะครับผมเป็นล้อจริงๆแล้วก็มีโช้คมาให้ด้วย ซึ่งการพับเบาะต้องการดึงแบบนี้เท่านั้นแต่ข้อดีของมันเมื่อพับไปแล้ว เรียบเนียนนะครับผมความจุมากถึง 1,300 แล้วก็แยก 3 ส่วนสบายๆและแน่นอนครับว่าตัว X6 เนี่ยมีประตูดูดไฟฟ้าทั้ง 4 บานด้วย รวมถึงเสียงเครื่องเสียงท่อมันเนี่ยจะเป็นแนว M Sport ครับ ไม่มี soft limit นะครับเหยียบได้สุดเลยก็ตามสไตล์รถวัยรุ่นรถสปอร์ตของเขาแหละส่วนภายในเนี่ยมันก็ค่อนข้างโอ่โถงตามสไตล์ตระกูล X5 X6 X7 นะครับผม มุมมองค่อนข้างโปร่งโล่งนะแล้วก็เรื่องของวัสดุพวกนี้ บุนุ่มทุกส่วนที่เราเห็นได้นะครับ และหนังเนี่ยสีน้ำตาลตัดกระดำค่อนข้างสวยงามมากๆเลย เดินด้ายอะไรต่างๆลวดลายคาร์บอนแล้วก็เรื่องของลำโพงเป็น Harman Kardon ด้วยนะครับ แต่ตำแหน่งการนั่งเนี่ยเบาะมันจะไม่เชิงเป็น bucket seat ไม่เชิงสปอร์ตค่อนข้างนุ่มมากวัสดุหนังนะครับหนังแท้ทั้งหมดเลยแต่ แม้จะเป็นทรงแบบนี้แต่เขาสามารถปรับปีกเบาะให้มันบีบเข้าหาให้เพิ่มความกระชับได้ แล้วก็มีดันหลังต่างๆ ครบนะครับ เป็นเบาะที่นั่งสบายมากที่สุดคันหนึ่งของทาง BMW แล้วก็การปรับเบาะเนี่ยละเอียดมากๆนะครับผมถือว่าโอเคนะ Headroom เหลือเฟือนะครับผมแม้จะเป็นรถแบบคูเป้ก็ตามมีหลังคากระจกมาให้ แล้วก็ legroom เนี่ยเข่าไม่ติดไม่เบียดอะไรนะ สามารถนั่งได้สบาย ผมสูง 180 นะก็ยังโอเคอยู่ รวมถึงพวกการใช้งานต่างๆ พวงมาลัยทรงกลมของเขาแบบเดิมกับตัวรุ่นอื่นๆ ก่อนหน้าที่จะเป็น LCI นะครับผม จอดิจิตอลมี Head Up Display จอกลางตกแต่งเป็นคาร์บอนทั้งหมด ถือว่าดูดีมากๆ และในเรื่องของการตกแต่งนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ายังคงเป็นยุคก่อนที่จะเป็นจอยาวของรุ่นใหม่ของทาง BMW ก่อนนะ ก็ทำให้การตกแต่งก็อาจจะดูย้อนยุคไปนิดนึง แต่ผมมองว่ามันสวยอยู่ในเรื่องของ การใช้งานลายคาร์บอน แสงสี Ambient Light ใส่มาให้ช่องแอร์จอดิจิตอล จอตรงนี้มี Gesture Control ต่างๆยังคงให้มาครบนะครับ แล้วก็วัสดุทำให้รถมันดูดีขึ้นหลายเท่าตัวเนี่ย แล้วก็ตัดด้วยสีเงินด้านแบบนี้ และหัวเกียร์แบบคริสตัลนะครับ เวลากลางคืนก็เป็นสีส้มด้วย ตรงนี้ก็เป็นคริสตัล ตรงนี้ก็ยังคงเป็นสีดำและปุ่มสตาร์ทก็คริสตัล ถือว่าตรงนี้ดูดีมากๆ และอย่างที่บอกนะครับว่าตัว X เนี่ยเขาพยายามใส่ตามประตูกระโปรงท้ายและก็หัวเกียร์ มองดีๆจะเป็นตัว X แบบว่าลอยๆนะครับ แต่ละมุมเนี่ยตัว X จะขยับไปเรื่อยๆ เป็นจุดเด่นของการใช้งานคริสตัลที่มันสะท้อนได้ทุกมุมแบบนี้ เสียงประตูเขาก็ยังคงแน่นนะครับผมแม้จะเป็นประกอบไทยก็ตาม ข้างหลังเนี่ยเห็นข้างนอกเป็นทรงคูเป้ท้ายลาดนะ แต่ผมสูง 180 นั่งหลังตรงหัวเกือบชนนะครับผมเหลือ1ฝ่ามือแบนๆ แต่ถ้าสูงกว่านี้ อาจจะนั่งลำบากนะ เพราะว่าตรงนี้อาจจะนูนๆนิดนึงนะครับผม แต่เรื่องของ legroom เนี่ยเหลือเฟือมาก หลากหลายกำปั้นนะครับผมแล้วก็นั่งสบายเลย นี่ถือว่าโอเคนะด้านหลังไม่ติดขัด นั่งสบายได้อยู่ มีม่านบังแดดด้านหลังมาให้นะครับ เป็นแบบมือ วัสดุหนังโอเคที่วางแขน Ambient Light ลายคาร์บอน รวมถึงมี Ambient Light ตรงเบาะตรงนี้ และก็ที่สำคัญคือมีที่ชาร์จมือถือมาให้ เป็น Type C นะ เสียบปุ๊บ เอามือถือพวก Android หรือว่า iPhone รุ่นใหม่ๆ เสียบชาร์จได้นะครับผมก็วางไว้แบบนี้ รวมถึง จุดเด่นของ BMW เนี่ยเขาจะมีพวกอุปกรณ์เสริมตรงนี้ไว้ซื้อติดได้ว่าเป็นจอ เป็นที่วางทำงานต่างๆ ก็เป็นออปชันเสริมที่ ติดได้ทั้งซ้ายและขวาของตัวรถนะครับ และแน่นอนว่าข้างหลังแบบนี้ปรับเอนได้ไหม อันนี้ปรับเอนไม่ได้แล้วนะครับ ผมก็เป็นระดับเดียวเลย เพราะว่าถ้าเอนกว่านี้หัวจะเริ่มติดแล้ว แต่ที่สำคัญคือ ที่วางแขน มีที่เก็บของมาให้อยู่นะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำ ขนาดใหญ่มากนะ และที่สำคัญคือเขาออกแบบมาเพื่อแก้วเล็กแก้วใหญ่ ก็สามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลย จุดเนี้ยเนี่ย ถ้าเราแก้วเล็กแล้วก็ดันนี้ขึ้นมาให้รองรับกับแก้วเล็กได้ ถ้าแก้วใหญ่นิดนึงก็อันนี้แก้วใหญ่เอ้ยออกแบบดีนะตรงนี้ แล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยตำแหน่งการนั่งเนี่ยโอเคมากๆ รวมถึงสามารถเดินตรงนี้เพื่อ เอาของด้านหลังได้ด้วยครับ นี่รถอเนกประสงค์ SUV เนี่ยต้องออกแบบมาดีแบบนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของแอร์หลังเนี่ย มีมาให้ 2 ตำแหน่ง แต่เขาแยกโซนซ้ายขวามาให้ทำให้คันนี้แยกทั้งหมด 4 โซนเลย แล้วก็ปรับเป่าเท้าได้ด้วย เป็นจอดิจิตอลตรงนี้นะครับ เทคโนโลยีในตัว X6 นะครับผมแน่นอนว่า BMW ทุกคนขึ้นมาต้องรู้ว่าปรับเสียงยังไง คือ Gesture Control เขาเพิ่มลดเสียงแบบนี้ได้ เปลี่ยนเพลงต่างๆ คือใช้ท่าทางได้ทั้งหมดเลย อันนี้ยังคงใส่เข้ามาให้ Apple CarPlay ไร้สายมีนะครับผม พร้อมใช้งานทั้งหมดจุดนี้ถือว่าออปชันพวกนี้ยังคงใส่เข้ามาให้อยู่นะ รวมถึงในเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ Blind Spot Adaptive Cruise Control เบรกด้านหน้าเตือนต่างๆ ให้มาครบมากๆ แต่น่าเสียดายว่าตัว Adaptive Cruise Control ตรงพวงมาลัยเนี่ย เป็นแบบปกติไม่มีการรักษาให้อยู่กึ่งกลางเลนหรือว่าโค้งให้เอง หรือว่าแซงให้เองแบบตัว iX นะ คันนี้ไม่มีนะ น่าเสียดายมากๆ น่าจะใส่เข้ามาให้ในเทียบกับราคา 5 ล้านกว่าแบบเนี้ย iX เขามีแต่คันนี้ไม่มี แล้วก็ไม่มีตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับใบหน้าต่างๆด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่แอบน่าเสียดาย แต่มี Adaptive Cruise Control มาให้ก็ถือว่าโอเคละ พอใช้งานทั่วไปแล้วก็มี Blind Spot ต่างๆ สั่นตามพวงมาลัยแล้วก็ดึงกลับเข้าเลนให้ด้วย รวมถึงในเรื่องของกล้องรอบคันนะครับ สามารถใช้เนี่ยนิ้วจีบแล้วก็หมุนไปหมุนมาแบบนี้ได้นะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของทาง BMW เขาแหละ แล้วก็เรื่องของระบบช่วยจอดนะครับผมก็ใช้งานได้ค่อนข้างไว แล้วก็ระบบช่วยถอย เมื่อเราขับมาเส้นทางไหน เราเข้าเกียร์ถอยปั๊บ รถก็จะทำการถอยกลับเข้าเส้นทางเดิมให้เราอัตโนมัติ แต่เราต้องเบรกเองนะ รถแค่หมุนพวงมาลัยให้เท่านั้นเนี่ย อย่างเมื่อกี้ผมกลับรถมา รถก็ทำการเลี้ยวให้เองนะครับ โดยที่ผมไม่ได้จับพวงมาลัยเลยแม้แต่น้อย มันจะจดจำให้เราเองนะครับ นี่แต่เบรกเนี่ยเราต้องค่อยๆชะลอเองนะ อย่าเผลอปล่อยนะครับ ผมก็เนี่ยไล่ตามจังหวะของมันไป นี่รถหมุนให้เองเลย ทางที่ผมมาเมื่อกี้เป๊ะๆเลยนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีที่เขาใส่เข้ามาให้ และจุดเด่นของเขานะครับ ยังคงมีนี่ที่ชาร์จไร้สายมาให้อยู่นะ ชาร์จกับตัว iPhone 14 Pro Max เคส UAG ได้ มีไฟสถานะขึ้น ช่องเสียบ USB Type A มี แล้วก็ Type C อยู่ตรงที่วางแขน และก็ที่สำคัญคือที่วางแก้วน้ำเขาสามารถปรับอุ่นแล้วก็เย็นได้มีไฟสีน้ำเงิน นี่คือเย็นแล้วก็สีแดงคืออุ่นนะครับ ผมก็เป็นฟีเจอร์ที่อยู่ในพวกเรือธงของทางค่ายในตัว
ที่ชอบ
X6 คันนี้นะครับ เรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์การขับขี่อัตราเร่ง เป็นรถ 6 สูบที่เสียงดีแล้ว การขับขี่ก็ทำได้ดีหนึ่งคือเรื่องของการออกแบบครับ
จุดด้วย
เป็นรถ SUV Coupe ที่ออกแบบเส้นสายได้สวยมากๆ คันหนึ่งในตลาดตอนนี้เลย อีกจุดหนึ่งคือเรื่องของไฟหน้า laser light ที่รุ่นใหม่ๆ จะไม่ได้แล้ว แต่คันนี้เขายังคงใส่มาให้อยู่ บอกเลยว่าอันเนี้ยของโคตรดีครับ จุดที่แอบขัดใจในตัว X6 คันนี้นะครับ ระบบช่วยเหลือการขี่เนี่ยในการรักษาให้อยู่ในเลนเนี่ยแอบเสียดายว่าไม่มีนะครับ รวมถึงการแซงให้เองต่างๆเนี่ยไม่มีแล้ว เหลือแค่ Adaptive Cruise Control แล้วก็การเตือน Blind Spot ต่างๆ เท่านั้นเลยแบบน่าเสียดายมากๆเลย น่าจะจัดเต็มให้เท่ากับตัว iX ก็ยังดีครับ อีกจุดหนึ่งเนี่ยตอนก้าวลงเนี่ย SUV ยังไงก็เลอะครับ แล้วยิ่งมันนูนออกมาแบบนี้นะ ผมใช้รถ SUV มาหลากหลายคันครับ ยังไงถ้าลุยเนี่ยตรงนี้เลอะขากางเกงแน่นอนเป็นจุดหนึ่งที่แอบขัดใจมากๆใน X6 คันนี้ อีกจุดหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองการกินน้ำมันเนี่ย ตัวนี้ขับในเมืองขับยังไงก็ตามค่อนข้างกินน้ำมันครับ แต่คนที่ซื้อ X6 ได้เนี่ยในราคา 5-6 ล้านเนี่ยคงไม่กระทบเท่าไหร่หรอก น่าจะนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่บน BMW X6 40i นะครับผมเป็นตัวที่ประกอบไทย ซึ่งก็ราคาถูกลงและใช้งานเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบแถวเรียงนะ 3,000 เป็นเครื่องที่รหัส 40i เนี่ย 340 แรงม้า 450 นิวตันเมตรนะ ผมบอกเลยว่าอัตราเร่ง0 ถึง 100 ตามสเปคเนี่ย 5.7 วิ แล้วก็ขับ 4 เกียร์ 8 สปีดของเขา ซึ่งราคาตอนนี้นะครับ ที่ตอนถ่ายคลิปเนี่ย 5.739 ล้านบาทนะครับผม รวมกับตัว BSI Standard ก็คือ 3 ปีของเขา แล้วก็ซื้อเพิ่มเป็น 5 ปีได้ก็จะประมาณ 5.8 ล้าน ก็แล้วแต่ราคาที่เลือกซื้อแล้วกัน แต่ก็ถือว่ารุ่นนี้ถูกกว่าตอนประกอบนอกนะ ถ้าเป็นราคาเริ่มต้นตอนที่เปิดตัวเนี่ย ถือว่าทำราคาได้ดีขึ้นแถมแรงขึ้นด้วย เดี๋ยวเรามาลอง0ถึง100นะครับใน X6 40i กันนะครับ ตามสเปคเนี่ย 5.7 วิ ทดสอบจริงจะได้เท่าไหร่กัน มา 3 2 1 ดึงเอาเรื่องครับ 80 100 ประมาณ 6 วิถ้วนนะครับผมหรือว่า 5.9 ซึ่งต้องบอกตรงว่าอัตราเร่งดีใช้ได้ แม้ว่าจะเพิ่มกว่าสเปคเล็กน้อยที่ 5.7 เป็น 6 วิก็ถือว่าไม่ได้หนีกันมาก เพราะว่าเรามีคนนั่งแล้วก็เปิดแอร์ 20 เช่นเดิมที่เราเคยทดสอบหลากหลายคัน แรงดึงนี่เอาเรื่องครับแม้ว่าจะไม่มีมอเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าแบตเตอรี่ขนาดใหญ่มาช่วยเป็นแค่ Mild Hybrid แต่เครื่อง 6 สูบเพียวๆ แถวเรียงของเขาเนี่ยเสียงนี่คือหวานมากๆครับ ถือว่าตัวเลขไม่ธรรมดา แม้จะดึงไม่เท่าไฟฟ้ายุคใหม่ๆก็ตามแต่เครื่องแบบนี้ขับแบบนี้ถือว่าสนุกเอาเรื่อง เดี๋ยวเรามาลอง 80 120 กันดีกว่านะครับ มา 10 120 โหมด Sport Plus เช่นเดิม 3 2 1 80 เนี่ยครับมันค่อยๆไปแต่ก็ไวเหมือนกัน 120 ละ ก็ทำได้ 4.8 วินาทีนะครับ ก็เป็นโหมด Sport Plus ก็ตามแต่ก็อาจจะไม่ได้ดึงสะใจมาก เพราะมีช่วงการเปลี่ยนเกียร์แล้วก็คิดเล็กน้อยนะครับผม แต่ถ้าเทียบกับขนาดตัวรถที่เป็น X6 นะ ใหญ่มากขนาดนี้กับหนักขนาดนี้ ผมว่าตัวเลขนี้เหลือเฟือแล้วในการซิ่งในการทำความเร็ว ซึ่งตีนปลายของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเด่นครับ แต่ช่วงเร่งแซงหรือว่าสายมุดเนี่ยด้วยขนาดตัวรถอาจจะไม่ได้เหมาะแบบเหยียบปุ๊ดปาดอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ทางตรงไกลๆเนี่ยหรือว่าเข้าโค้งหนักๆเนี่ยตัวนี้เอาอยู่ ส่วนเรื่องของการเก็บเสียงนะครับ แน่นอนว่าตระกูล X5 X6 X7 เนี่ยเป็นระดับพรีเมียมอยู่แล้ว การเก็บเสียงถือว่าทำได้ดีครับ ตัวนี้จะไม่ใช่กระจกแบบ frameless เนอะอันนี้แอบน่าตกใจนิดนึงเพราะว่า ในบรรดาคูเป้เนี่ยหลากหลายรุ่นเนี่ยจะพยายามทำกระจกแบบ frameless แต่คันนี้เป็นกระจกแบบเฟรมปกติ ซึ่งข้อดีของมันคือเก็บเสียงลมได้ดีมาก ดีกว่ากระจก frameless นะครับ แล้วก็เสียงถนนเสียงยางเนี่ย X6 ถือว่าทำได้คุณภาพดีนะครับผม แต่เรื่องของเสียงถ้าจอดรถเนี่ยหรือว่ามีรถบรรทุกรถกระบะข้างๆเนี่ยมันก็ยังมีเสียงเข้ามาบ้างเหมือนกันนะครับ แอบดังกว่าที่คิดเนี่ยเวลาขับแบบเนี้ย เนี่ยจะมีเข้ามาอยู่บ้าง แต่เสียงลมเนี่ยผมว่าทำได้ดีนะ 140 120 ก็ยังเก็บได้ดีอยู่ ส่วนเสียงเครื่อง อันนี้เหมือนพยายามใส่เข้ามาให้เร้าใจ 6 สูบ แล้วก็ท่อเป็นตัว M Sport ด้วยนะครับ เวลาเร่งแซงเนี่ยแบบนี้เลย เนี่ยโอ้ย เสียงมันหวานมากนะ เครื่อง 6 สูบแถวเรียงของ BM ตัวนี้ผมชอบมากๆตั้งแต่ Z4 แล้ว คือเขาทำออกมาได้ดีจริงๆ แล้วก็ เรื่องของเสียงท่อเนี่ยอาจจะไม่ได้ปุงปังเหมือนพวกตระกูล M หรือว่า AMG นะ แต่เป็นดังแบบนุ่มๆ หวานๆ แบบว่าไม่รบกวนคนอื่นมากเกินไป อันนี้ผมมองว่าจัดการเสียงได้ดีครับ และในเรื่องของช่วงล่างพวงมาลัยนะครับ ก็เราทดสอบขับทางไกลตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นคันไหนเราจะทดสอบให้มันแบบสัมผัสจริงๆเลยว่าในการขับทางไกลหรือว่าเข้าโค้งแรงๆเนี่ยเป็นยังไง และตัว X6 เองนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าช่วงล่างของมันเนี่ยเป็นถุงลม และเซตมาค่อนข้างสปอร์ตครับ ตระกูลเลขคู่ของตัว X เนี่ยจะเป็นแนววัยรุ่นแนวสปอร์ต แต่เป็น X5 X7 ก็จะเซตความนุ่มนิ่มไว้มากกว่าเป็นรถผู้บริหารมากกว่านะครับทำให้ตัวเนี้ย พอปรับเป็นสปอร์ตปั๊บช่วงล่างมีความ firm มีความแน่นมากๆในการโยกเปลี่ยนเลนเร็วๆอย่างเงี้ย รถอยู่นิ่งทันทีนะครับ แล้วก็ไม่ได้กระด้างแบบที่คิด คือยังมีความนั่งสบายอยู่ แต่ถ้าเป็น comfort ปั๊บช่วงล่างจะค่อนข้างย้วยครับขอพูดตรงเลยว่า เมื่อปรับ comfort ตัว X6 เนี่ยจะค่อนข้างติดย้วยติดยวบยาบ เพราะว่าด้วยขนาดตัวรถที่ใหญ่อ้วนแบบนี้ถ้า comfort ปั๊บแล้วโยกอย่างเงี้ยรถจะมีอาการโยนนิดหนึ่งแต่มันจะดีในแง่ของเจอถนนในกรุงเทพเวลาทางไม่เรียบเนี่ยยังนั่งสบายอยู่ แต่ถ้าเจอถนนที่แบบขรุขระต่อเนื่องแล้วยิ่งขับเร็วเนี่ยถ้าปรับ comfort ปั๊บ รถจะค่อนข้างแบบโยนไปโยนมาเล็กน้อยครับซึ่งจะไม่นิ่งเท่าสปอร์ตนะ เวลาขับทางไกลหรือว่าขับส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าตัว X6 เนี่ยโหมดสปอร์ตจะทำได้ดีกว่า แล้วก็เหมาะกับตัวรถในความเร็วสูงมากกว่า ส่วนในเรื่องของพวงมาลัยเนี่ยทางค่าย BMW เขาเซตมาได้ลงตัวในทุกๆรุ่นนะที่ผมลองมาเนี่ย คือในโหมดสปอร์ตเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักประมาณหนึ่งในการแบบซิกแซก ความเร็วสูง หรือว่าการเข้าโค้งเนี่ยน้ำหนักแม่นยำแล้วก็ขนาดน้ำหนักของมันเนี่ย เวลาใส่เข้าไปเนี่ยผมว่ากำลังดีกับตัวรถขนาดใหญ่แบบนี้ คือมันจะไม่ได้เซตมาแบบว่าสายมุดอะไรมาก เพราะว่าด้วยขนาดตัวรถใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แต่พอเป็น comfort เนี่ยอันเนี้ยขับในเมืองได้คล่องตัวกว่าที่คิด คือเป็น comfort ที่รถใหญ่แต่สามารถขับในเมืองได้สะดวก อันนี้ผมว่าเขาเซตมาดี พอเป็น comfort ปั๊บเนี่ย พวงมาลัยจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยเนี่ยมันจะไวกว่า แล้วก็คล่องตัวกว่า ซึ่งเซตมาเหมาะกับตัวช่วงล่างที่เน้นขับในเมืองแล้วก็พวงมาลัยด้วยผมว่าภาพรวมช่วงล่างการเร่งแซงหรือว่าการซับแรงกระแทกของมันเนี่ย ถือว่าเป็นรถที่ผู้บริหารอยากขับเองอยากซิ่งเองรถครอบครัวอยู่แต่ก็ยังแบบติดใจเรื่องของความซิ่งความแรงอยู่ซึ่ง X6 เซตมาภาพรวมค่อนข้างตอบโจทย์ครับในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะครับก็เข้าใจกันเลยว่าตัว X6 เนี่ยไม่ประหยัด มันเป็นรหัส 40i นะครับไม่ได้มี Plug-in Hybrid ไม่ได้มีแบตขนาดใหญ่อะไรมาช่วยเป็น Mild Hybrid เล็กๆเท่านั้นนะครับหลักการก็คือเครื่องเพียวๆนั่นแหละทำให้อัตราสิ้นเปลืองในเมืองเนี่ยผมขับมาหลากหลายวันและช่วงนี้น้ำมันก็ขึ้นอยู่ก็7 โลลิตรครับในเมืองแบบรถติดเลยนะ แล้วก็ถ้าแบบพอไปได้ก็ประมาณ 7-8 ไม่เกิน 8 เลยครับยังไงผมก็ไม่ทำให้ได้เกิน 8 ได้เลย ซึ่งถือว่า คนที่ซื้อ X6 ก็คงมีตังเติมน้ำมันอยู่แล้วเรื่องนี้คงไม่ได้ปัญหาครับ ส่วนเรื่องของการขับต่างจังหวัดเนี่ยในโหมด Comfort กับ Sport ไม่ได้หนีกันมากครับขับยังไงก็ไม่สามารถทำได้เกิน 12 เลย คือแม้จะยิงประมาณ100ยาวๆหรือว่า80ยาวๆเนี่ยก็ได้ประมาณ 11 แต่ 12 ยากมากๆนะครับถ้ามีการเร่งแซงเมื่อไหร่ปั๊บก็จะต่ำกว่านั้นทันทีก็เฉลี่ยไปประมาณ 11 แล้วกันต่างจังหวัดในโหมด Comfort Sport นะครับแต่ถ้า Sport Plus เมื่อไหร่เนี่ยที่ผมขับแบบเหยียบเต็มที่เนี่ยแน่นอนว่าประมาณ 10 โลลิตรถึง 9 โลลิตรได้ในต่างจังหวัดนะ ก็ต้องบอกตรงว่ามันไม่ใช่รถที่ประหยัดแต่เป็นรถที่แรงขับสนุกแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยทำให้เราต้องเร่งฟังมันตลอดเวลาก็อาจจะทำให้มันสิ้นเปลืองด้วยเช่นเดียวกันประมาณนี้แล้วกันนะครับในตัว BMW X6 รถ SAV หรือว่า SUV ทรงคูเป้ของทาง BMW มันเป็นรถที่ใหญ่มากแต่ทรงเนี่ยผมมองว่าวัยรุ่นและก็สวยมากๆการขับขี่ไม่ธรรมดาการอัตราเร่งช่วงล่างเขาไม่ธรรมดานะรวมถึงการออกแบบถือว่าสวยลงตัวมากๆแต่กับค่าตัว5 ล้าน 7และการกินน้ำมันแบบนี้ต้องเป็นรถที่คนรักจริงๆและก็เฉพาะกลุ่มมากจริงๆครับคนที่ใช้งานแบบนี้ก็ต้องเป็นรถอยากได้ SUV ขนาดใหญ่แต่ก็อยากซิ่งด้วยอยากสปอร์ตอยากวัยรุ่นไม่ดูเป็นรถครอบครัวแบบ X5 หรือว่า X7 ตัวนี้เข้ามาตอบโจทย์แน่นอนครับถือว่าภาพรวมถ้าวัยรุ่นแบบผมมีเงิน6ล้านคันนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยและในครั้งนี้นะครับต้องขอบคุณทาง BMW Thailand นะครับที่ส่งรถ X6 ให้เรามาทดสอบจัดหนักจัดเต็มแล้วก็เอามาลุยเอามาซิ่งได้แบบนี้เลยนะครับก็ชอบมากๆเลยนะและในคลิปนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมนายต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ